มาเรื่องแล้วครับ ล่าสุดสื่อใหญ่ทั่วโลกพร้อมใจกันประจานความโหดเหี้ยมของกัมพูชา ตีข่าวใหญ่ไปทั่วโลกว่า กองทัพฮุนเซนจงใจถล่มพลเรือนไทย ทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ไม่เว้นแม้แต่เด็ก งานนี้ตระกูลฮุนเจอของจริงแน่ เพราะการกระทำที่ป่าเถื่อนครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การละเมิดสัญญาปากเปล่า แต่มันคือการก่ออาชญากรรมสงครามที่มีโทษหนักตามกฎหมายโลก และที่สำคัญคือกัมพูชาดันเป็นสมาชิกศาลอาญาระหว่างประเทศซะด้วย เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ ว่ากรรมกำลังจะติดจรวดตามสนองระบอบฮุนเซนเร็วๆนี้ยังไง
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่คนไทยทั้งประเทศกำลังจับตามองและโกรธแค้นกันอยู่ครับ พี่ๆครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าโลกมองเรื่องนี้ยังไง ผมอยากให้เราย้อนกลับมาดูความเจ็บปวดของคนไทยกันก่อน เรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆครับ แต่มันเริ่มจากการกระทำที่ยั่วยุ และไร้ซึ่งมนุษยธรรมของฝั่งกัมพูชา เหตุการณ์มันปะทุขึ้น หลังจากที่ทหารไทยผู้กล้าหาญของเรา 5 นายบาดเจ็บสาหัสจากกับระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาลอบเข้ามาวางในแผ่นดินไทย นี่ไม่ใช่การสู้รบซึ่งซึ่งหน้า แต่มันคือการกระทำแบบโจรที่จงใจสร้างความสูญเสีย และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายครับ หลังจากนั้นกัมพูชาก็เปิดฉากยิงถล่มใส่แผ่นดินไทยอย่างบ้าคลั่ง และที่เลวร้ายที่สุดคือ เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่ค่ายทหาร แต่คือบ้านเรือน คือโรงเรียน คือโรงพยาบาล คือชีวิตของพี่น้องคนไทยผู้บริสุทธิ์ของเราครับ ภาพที่น่าสลดใจคือพี่น้องคนไทยกว่า 138,000 คน ต้องทิ้งบ้าน ทิ้งทุกอย่างที่สร้างมาทั้งชีวิต เพื่อหนีตายไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวกว่า 300 แห่ง ในขณะที่ฝั่งกัมพูชามีผู้อพยพน้อยกว่าเราหลายเท่าตัว มันบอกเราเป็นในๆครับ ว่าใครกันแน่ที่กำลังไล่ล่าทำร้ายพลเรือน ความสูญเสียมันไม่ได้มีแต่ทรัพย์สินครับ แต่คือชีวิตของคนไทย ไม่ต่ำกว่า 20 ชีวิตต้องสังเวยให้กับความโหดเหี้ยมครั้งนี้ ส่วนใหญ่เป็นพลเรือน มีทั้งเด็ก มีทั้งผู้หญิง เราได้ยินเรื่องราวจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างคุณประภาสอินทรชื่น ที่เห็นจรวดยิงใส่ปั๊มน้ำมันบอกว่า มันมีกลุ่มควันขนาดยักษ์ ผมไม่กล้านอนเลย ความรู้สึกหวาดกลัวแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยตามแนวชายแดนต้องเผชิญ มันคือความเจ็บปวดร่วมกันของคนทั้งชาติ และเป็นความโกรธแค้นที่รอวันสะสางครับ และความโกรธแค้นของคนไทยครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเสียงที่ตะโกนอยู่ในความว่างเปล่าครับพี่ๆ เพราะวันนี้ทั้งโลกได้ยินแล้ว และพวกเขากำลังพิพากษาการกระทำของกัมพูชาอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คนไทยไม่ได้คิดไปเองครับ ต่างชาติเขาก็เห็นเหมือนที่เราเห็น มีแต่รัฐบาลกัมพูชาเท่านั้นที่พยายามบิดเบือนความจริง เรามาไล่ดูกันทีละสำนักข่าวเลยครับว่าเขารายงานเรื่องนี้ว่ายังไง อัลจาซีราจากกาตาร์สื่อดังจากตะวันออกกลางรายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตฝั่งไทยสูงถึง 14 ราย โดยในจำนวนนั้นเป็นพลเรือนถึง 13 ราย และมีผู้อพยพคนไทยกว่า 40,000 คนเฉพาะที่สุรินทร์ที่ต้องหนีตาย นี่คือการตอกย้ำให้โลกเห็นครับว่าใครคือผู้ถูกกระทำ AP จากสหรัฐอเมริกา รายงานตรงกันว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นพลเรือน และที่สำคัญคือ AP รายงานลำดับเหตุการณ์ชัดเจนว่ากองทัพไทยส่ง F-16 เข้าไปโจมตี เพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากที่กัมพูชายิงจรวดใส่ฝั่งไทยก่อน ข้ามมาดูฝั่งเอเชียเราบ้างครับ Times of India พาดหัวชัดเจนเลยว่า กัมพูชายิงก่อน และยังระบุชนิดของอาวุธที่ใช้ถล่มพลเรือนไทยคือ BM-21 และที่เลวร้ายที่สุดที่ Times of India ประจานให้คนทั้งโลกเห็นคือ การที่กองทัพกัมพูชา ยิงปืนใหญ่ถล่มโรงพยาบาลพนมดงรัก โอ้โห การโจมตีโรงพยาบาลนี่ มันคือการกระทำของอาชญากรสงครามชัดๆ เลยครับพี่น้อง กลับมาที่อเมริกาอีกครั้งครับ CBS News ตีข่าวใหญ่ถึงแรงกดดันจากนานาชาติ และจุดไคลแม็กซ์ก็มาถึง เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องลงมาเล่นเองเลยครับ เขาโพสต์ลง Truth Social เลยว่าได้โทรศัพท์คุยกับผู้นำทั้งสองประเทศ เพื่อกดดันให้หยุดยิงทันที และขู่ตัดผลประโยชน์ทางการค้ากฎหมายโลกพิพากษา เมื่อการกระทำป่าเถื่อนกลายเป็นอาชญากรรมสงคราม พี่ๆครับ พอเห็นภาพตรงกันแล้วใช่ไหมครับว่า โลกไม่ได้ตาบอด ทีนี้เรามาเจาะลึกในสิ่งที่ร้ายแรงกว่าข่าว นั่นก็คือกฎหมายครับ การกระทำของกัมพูชาครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่รบที่ไร้เกียรติ แต่มันคือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศที่ชาติอารยะทั่วโลกยึดถืออย่างร้ายแรงครับ อนุสัญญาเจนีวา พี่ๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยมันคือกติกาพื้นฐานที่สุดของสงคราม มันคือเส้นแบ่งระหว่างทหารกับฆาตกร กฎนี้บอกไว้ชัดเจนว่า ห้ามโจมตีพลเรือน ห้ามโจมตีแพทย์และเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ และที่สำคัญคือ ห้ามโจมตีโรงพยาบาลเด็ดขาด การที่กองทัพกัมพูชา ยิงปืนใหญ่ถล่มโรงพยาบาลพนมดงรัก ยิง BM 21 ที่ไม่ต่างอะไรกับอาวุธสาดกระสุนเข้าย่านชุมชนและปั๊มน้ำมัน จนมีเด็กเสียชีวิต มันไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือการละเมิดอย่างซึ่งซึ่งหน้า มันเป็นการกระทำที่เรียกว่าการละเมิดอย่างร้ายแรง ซึ่งในทางกฎหมายระหว่างประเทศมันมีสถานะเทียบเท่ากับอาชญากรรมสงครามเลยครับพี่น้อง อนุสัญญาออตตาวา ส่วนนี้ก็คือตัวจุดชนวนของเรื่องทั้งหมด อนุสัญญานี้มีขึ้นเพื่อแบนทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเฉพาะ เพราะมันเป็นอาวุธที่โหดร้าย ไม่แยกแยะเป้าหมาย และสร้างความทุกข์ทรมานให้ผู้คนไปอีกหลายสิบปีหลังสงครามจบ การที่ทหารกัมพูชาลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่พิพาทจนทหารไทยของเราบาดเจ็บสาหัส ก็คือการละเมิดอนุสัญญานี้อย่างชัดเจน มันแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ป่าเถื่อนและไม่เคารพกติกาสากลมาตั้งแต่แรกครับ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่อความจริงปรากฏพร้อมหลักฐานมัดตัวขนาดนี้คำถามคือแล้วยังไงต่อ นานาชาติจะทำอะไรได้ ผมจะบอกเลยครับว่างานนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน และนี่คือราคาที่ระบอบฮุนเซนจะต้องจ่าย การบังคับใช้กฎหมาย พี่ๆต้องเข้าใจนะครับว่าการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ต้องมานั่งประณามกันแล้วจบๆไป กฎหมายระหว่างประเทศระบุชัดเจนว่าทุกชาติที่เป็นภาคีสมาชิก มีพันธกรณีที่จะต้องตามล่าดำเนินคดี หรือส่งตัวผู้ก่ออาชญากรรมสงครามไปให้ศาลอื่นดำเนินคดี โดยไม่สนสัญชาติของผู้กระทำผิด พูดง่ายๆ คือ ไม่ว่าไอ้โม่งที่สั่งยิงจะหนีไปอยู่ที่ไหนในโลก ก็ต้องถูกลากตัวมาขึ้นศาลจนได้ครับ ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC และนี่คือไคลแม็กซ์ที่สำคัญที่สุดครับ โลกเรามีสิ่งที่เรียกว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ตั้งอยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ศาลนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อจัดการกับอาชญากรรมสงครามโดยเฉพาะ และจุดที่พีคที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ กัมพูชาเป็นรัฐภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศครับ ในขณะที่ไทยเราเนี่ยแค่ลงนามแต่ยังไม่ให้สัตยาบัน การที่กัมพูชาเป็นสมาชิกเต็มตัวหมายความว่า ICC มีเขตอำนาจในการดำเนินคดีกับอาชญากรรมที่ก่อขึ้น โดยชาวกัมพูชา หรือที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินกัมพูชาได้โดยอัตโนมัติ นี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอัยการของ ICC สามารถเปิดการสอบสวนและออกหมายจับเป็นรายบุคคลได้เลย ตั้งแต่ทหารระดับปฏิบัติการไปจนถึงผู้บัญชาการและผู้นำระดับสูงที่ออกคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็นนายพลคนไหน หรือแม้แต่คนในตระกูลคุณเอง ถ้ามีหลักฐานว่าสั่งการก็ไม่รอดครับ และอย่าลืมนะครับว่าคดีตัวอย่างอย่างการพิจารณาคดีเขมรแดงมันก็เคยเกิดขึ้นในกัมพูชามาแล้ว ประชาคมโลกเขาไม่ปล่อยแน่ๆ แรงกดดันรอบด้าน นอกจากการดำเนินคดีแล้วสิ่งที่จะตามมาคือการคว่ำบาตร การถูกโดดเดี่ยวทางการทูต การตัดความช่วยเหลือต่างๆ เหมือนที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะระงับข้อตกลงทางการค้า องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch ก็ออกมาประณาม และเรียกร้องให้ UN กดดันอย่างหนัก นี่คือการรุมกระหน่ำจากทุกทิศทุกทางที่ระบอบฮุนเซนจะต้องเจอครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าในโลกยุคใหม่ที่ข้อมูลข่าวสารถึงกันหมด การกระทำที่ป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรม มันซ่อนไม่มิดครับ กัมพูชาภายใต้ระบอบฮุนเซน พยายามที่จะใช้เกมการเมืองแบบเก่าๆ คือการปลุกปั่นชาตินิยม ใช้ความรุนแรงเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น แต่โลกวันนี้มองทะลุเปลือกนั้นไปหมดแล้วครับ พวกเขาไม่ได้เห็นแค่จรวดที่ยิงแบบไม่เลืองหน้า แต่พวกเขาเห็นการกระทำที่เข้าข่ายอาชญากรรมสงครามอย่างชัดเจน การละเมิดทั้งอนุสัญญาเจนีวาและออตตาวาไม่ใช่แค่เรื่องผิดศีลธรรม มันคือการละเมิดกฎหมายชัดเจน และที่สำคัญที่สุดคือ กัมพูชาผูกคอตัวเองด้วยการเป็นสมาชิกศาลอาญาระหว่างประเทศ ทำให้กระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศสามารถเอื้อมมือเข้าไปจัดการกับผู้กระทำผิดเป็นรายบุคคลได้เลย นี่คือความแตกต่างที่ทั่วโลกมองเห็น และนี่คือราคาที่ตระกูลคุณจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำไว้กับคนไทย และกับชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์ที่ต้องตกเป็นเหยื่อในเกมการเมืองของพวกเขาเอง เอาละครับ ผมขอสรุปประเด็นสำคัญในวันนี้อีกครั้งนะครับ ข้อแรก กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นความรุนแรง และจงใจโจมตีพลเรือนไทยอย่างโหดเหี้ยมด้วยจรวด BM-21 และยังโจมตีโรงพยาบาลซึ่งเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อน ข้อ 2 สื่อต่างชาติพร้อมใจกันตีข่าวประจานความโหดเหี้ยมนี้จนผู้นำโลกอย่างประธานาธิบดีสหรัฐ ต้องลงมาแทรกแซงและกดดันให้ยุติความรุนแรง ข้อ 3 การกระทำของกัมพูชาเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ทั้งอนุสัญญาเจนีวาห้ามโจมตีพลเรือนและโรงพยาบาล และอนุสัญญาออตตาวาห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งถือเป็นอาชญากรรมสงคราม ข้อ 4 ผลที่ตามมาคือหายนะทางกฎหมายสำหรับผู้นำกัมพูชาครับ เพราะทุกชาติมีพันธกรณีในการไล่ล่าอาชญากรสงคราม และที่สำคัญที่สุดคือศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC มีเขตอำนาจดำเนินคดีกับผู้สั่งการชาวกัมพูชาเป็นรายบุคคลได้โดยตรงเลย เพราะกัมพูชาเป็นรัฐภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศนี้ และข้อที่ 5 และที่สำคัญที่สุด ท่ามกลางความขัดแย้งกองทัพไทยของเราได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ความสง่างามและการยึดมั่นในหลักการสากล เพื่อปกป้องพลเรือนให้ได้มากที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องสันติคนนี้ต้องขออภัยพอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหาแอดมาที่ Line @KimPropertyLive วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนาแคปหน้าจอตอนนี้แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติมีส่วนลดให้ไปพิเศษเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อนี้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ